อรดีแบนด์มามื้อนี้ชวนพี่น้องสุดหรรษา เสียงดนตรีเจ้าเข้ามา ชวนหัวใจให้หวั่นไหว แท้แล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย รอยยิ้มประสานเสียงปรบมือต้อนรับ ศิลปินหมอลำเน็ตไอดอล จากเมืองดอกคูณเสียงแคน แอน อรดี
แอนอรดี นามนี้โลกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่ง ขอพรปู่ใหญ่สำสูงโปรดเมตตา อีลา เนเด้อ สวัสดีจ้า ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสังสู ขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุง เส้นทางสายนี้ให้มีผู้คนเมตตา จากวันนั้นนาเริ่มต้นมาจากสีกระนวล ร้องเรียนเชิญชวนไปประกวดแข่งวงดนตรี ชิงช้าสวรรค์รายการนั้นได้ออกทีวี ยืนบนเวทีจุดประกายให้มี ความฝัน ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้ดีเส้นทางเป็นสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟนแฟน เสียงลำใส่แขนอ่อนอ่อนเอาเสียงลำมาอ่อนอ่อนขอพรไหวพระเจ้าใหญ่เป็นลำพระใดแฟนยังสุขอยู่พนมไว้อายุนั้นอยู่ในวงการขอให้เด่นดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอความการุณอย่าลืมเด้ออย่าลืม เด้อ ขอเสียงพี่น้องสารคามด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้ในเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืม ไม่ลืมแฟน แฟน เสียงลำใส่แค่อ่อนอ่อนเอาเสียงลำมาอ่อนอ่อนขอพรไหวพระเจ้าใหญ่ไปนับทางใดแฟนลำทรงอยู่ขนมใหม่อายุนานอยู่ในวงการขอให้แต่แฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้อ ขอ แฟนการุณ อย่าลืม เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือรอยยิ้มทุกๆกำลังแรงใจ แอนอรดีสวัสดีค่ะ สาวผู้ดีเมืองขอนแก่นแฟนอยู่สารคามค่ะ สวัสดีพี่น้องสารคามพี่น้องใกล้เคียงที่มาให้กำลังใจในมือนี้กับงานบุญประเพณีบุญเบิกฟ้าและก็งานกาชาดจังหวัดมหาสารคาม ค่ำคืนนี้เป็นหน้าที่ของแอนอรดีแล้วก็ทีมงานอรดีแบนด์นะคะ ความหมอบความมวลความซื่นให้กับพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องมาปูศาสตร์นั่งรอให้กำลังแรงใจแล้วก็น้องๆทุกท่านที่ยืนให้กำลังใจด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านนอกด้วยก็แล้วกันกับงานกาชาดปีนี้นะคะกราบขอบพระคุณสำหรับทางด้านท่านผู้ว่าจังหวัดมหาสารคามขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับสุขผู้สุขคนนะคะขอบคุณบริษัท PRS Enterprise ขอนแก่นจำกัดขอบคุณเฮียตีน้องแล้วก็คุณนุ่นด้วยนะคะที่ให้โอกาสกับ LLD เช่นเดียวกันค่ะ ผลงานเพลงแรกวอนปูซ้ำสูงค่ะ เล่าประวัติย่อๆ <laughs> ของแอนอรดีนะคะวันนี้มาพร้อมกับทีมงานอาจารย์นักดนตรีและก็ น้องเวฟนวพล ตกใจหมดนึกว่าบอยศิริชัย บ่ดังบ่ เดี๋ยวรอให้พี่เขาจัดการแป๊บหนึ่งสัญญามันอาจจะชนกันหลายทางนะคะ มือนี้วงน้อยมืออื่นวงใหญ่เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมมาให้กำลังใจกันอีกมือหนึ่งกับหมอลำใจเกินร้อยนะคะอยู่สถานที่แห่งนี้เวทีนี้ด้วยนะคะอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อนะคะเอ้าบ่เป็นการเสียเวลาขอให้ทุกท่านมีความสุขกับแอนอรดีในค่ำคืนนี้ค่ะ เฮ้ เขินเขินมาเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว หนึ่งผลงานเพลงแรกผลงานเพลงเพื่อชีวิตนะคะ เพื่อชีวิต สำหรับ สาวๆที่หลายใจ ขอเสียงคนมาผัวเขาด้วยค่ะ